พบได้ที่นี่ ลำไย ไหทองคำ ไรอัลกาจบัณฑิต โอ้โหลีโอฟอร์ม แมงอินทอสละครลิงปกิจโช สุนทราภรณ์หรืออินโนเซนต์54อะไรกันเนี่ย ไอที่เราพูดมาก็คือ list รายละเอียดรายชื่อของนักร้อง ที่จะมาโชว์ในงานนี้นะคะ งานเทศกาลเที่ยวงานวัดที่แฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทรานะคะ งานจัดวันที่ 8 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ ชั้น 1 และบอกเลยโชคดีมากนะคะ วันนี้มาบอกทัน มีเปิดตัวซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอนะคะ วันนี้ 16.00 น. ของ 13 พฤษภาคมค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาได้เลยนะคะ แถมเพลิดเพลินไปกับนิทรรศการเครื่องดนตรีย้อนวันวานร่วมกับ Cat Radio นะคะ ที่เราเห็นเลยเป็นเครื่องเล่นคาสเซ็ตเทปนะคะ เดินเข้าไปก็จะเห็นเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วย เดินเข้าไปข้างในนิทรรศการพ็อปของเครื่องเล่นเทป จะมีวิวัฒนาการเครื่องเล่นต่างๆของเพลงนะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะทุกคน ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีมหาเกมมหาสนุกลุ้นรางวัล เพจเขาบอกว่ากว่าล้านบาทเลยทีเดียว อาทิห้องหุ่นผีเฮียน เหนี่ยวไกใจวิว สาวน้อยหนุ่มตกน้ำ เซียนปาป๋อง ชิงช้าสวรรค์ โยนห่วงคล้องใจ เป็นต้นนะคะ เราสามารถได้รับคูปองฟรีในการเล่นเกมนะคะ เงื่อนไขคือช็อปภายในศูนย์การค้าครบ 500 บาท แลกรับคูปองเกมฟรีไปเลยค่ะ 2 ใบนะคะ เพจของแฟชั่นไอแลนด์เขาบอกว่า การจัดงานวัดระดับชาติกับเทศกาลเที่ยวงานวัดแฟชั่นไอแลนด์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 25 นะคะ งานวัดในตำนาน ชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นงานวัดในห้างที่ดีที่สุดในประเทศ ซึ่งเราไปแล้วดีจริงๆค่ะ ทำให้เรารู้สึกหวนกลับมาอยู่ในอดีตนะคะ สนุกได้ทุกครั้งนะคะที่เราเคยมานะคะ นี่เป็นปีที่2ที่เรามาร่วมงานเขาแล้วนะคะ มาย้อนเวลามหาสนุกปลุกตำนาน แบบเวลี่ไทยในวันวานนะคะ ทั้งนี้นะคะ ได้พบกับร้านค้าและเมนูอาหารของงานวัด จากร้านดัง เขาบอกว่าตั้ง 2,000 เมนูเลย รวมทั้งมหรสพที่หาชมยากค่ะ น่าจะเป็นคุณประกิตแน่ๆเลย อยากไปเจอคุณประกิตมากๆเลย ทั้งนี้ยังมีสักการะสามพระวัดดังทั่วไทยนะคะ หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อทันใจจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมาจังหวัดอุทัยธานี สาธุนะคะ ไม่ต้องไปไกลกันเลยทีเดียว อยากจะขอแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากันนะคะ ถ้ามาได้นะคะ หรืออย่างไรก็ดูบรรยากาศของเรานะคะ ที่เราเก็บมาฝากกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อุ๊ย แต่ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้ามาแล้วนะคะ ที่จอดรถ ถ้าฝั่งแฟชั่นรู้สึกเต็มด้านขวา ให้เลยไปอีกหน่อยด้านซ้ายเข้าโฮมโปร ที่จอดรถจะยังมีเหลือเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วตึกเขาเชื่อมกันนะคะ สามารถเดินไปที่ตึกของแฟชั่นไอซ์แลนด์ได้อย่างง่ายและสะดวกเลยค่ะ เรามาดูบรรยากาศของงานกันต่อนะคะ ที่นี่ผักสดยังมีขายเลยนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ วันที่ไปเป็นช่วงวันอาทิตย์ค่ะ มีลิสต์รายชื่อของนักร้องติดอยู่ที่บอร์ดนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้อีกครั้งนะคะ รวมทั้งร้านอาหารต่างๆจากจังหวัดต่างๆ เยอะมากมายเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ ร้านน้ำส้มที่คนต่อแถวกันเยอะมากค่ะ ชั้นล่างนะคะ เขามีตกแต่งคล้ายๆสวนด้วยนะคะ มีบ่อน้ำเราสามารถนั่งข้างๆได้เลย รู้สึกบรรยากาศได้เย็นดีนะคะ ร่มรื่น รอบๆก็จะมีร้านขายของนะคะ ดูบรรยากาศภายในกันต่อเลยนะคะ ร้านเยอะแยะเลยค่ะ นี่ที่เขาเล่นเกมกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ